สวัสดีครับลุงโรจน์อีซูซุนะครับ
สวัสดีครับ
วันนี้ ส่งมอบคันที่2นะครับของพี่ ชายสุดหล่อนะครับพี่เจ๊กนะครับ ก็จะขอสัมภาษณ์พี่เจ๊กนิดนึงนะครับว่าเราติดต่อกันได้ยังไงนะครับก็
เออ ก็เคยซื้อไปคันหนึ่งนะฮะบริการดีก็เลยลองมาติดต่ออีกคันหนึ่ง
ครับก็ในการทำไฟแนนซ์เป็นยังไงบ้างพี่
โอ้โหไวมาก
ครับ
เช้าเช้าจัดบ่ายรู้เรื่องแล้ว
ครับ เรื่องรถเป็นยังไงบ้างครับ ได้รวดเร็วทันใจ
โอ้ เร็วทันใจตามสเปคที่สั่งทุกอย่างเลยครับ
ไหมครับ ครับ ก็ในครั้งนี้ก็ต้องขอขอบคุณพี่เจ๊กไว้ด้วยนะครับ ในการซื้อรถครั้งนี้นะครับ ก็มี ความต้องการใช้รถเพิ่มแจ้งได้เลยนะพี่นะ
ได้ครับ
แนะนำมาได้นะครับ ยินดีให้บริการครับพี่ยังไงขอบคุณพี่เจ๊กมากๆครับครับขอบคุณครับ
ครับ ขอบคุณครับครับผมครับผมครับ